บริษัทชีวาทัยมีพนักงานหลายคนนะครับเป็นร้อยนะครับทุกคนมาจากต่างที่ต่างทางนะครับก็มาถึงที่เดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็อยากจะมีแนวทางมีเป้าหมายเดียวกันให้กับทุกท่านนะครับโดยที่แนวคิดของชีวา Together นะครับจะมีแบ่งเป็น 5 ข้อที่เป็นวัฒนธรรมของชีวาทัยนะครับดังต่อไปนี้ครับ โดยที่ข้อแรกนะครับก็จะเป็น Outstanding Customer Experience นะครับจริงๆถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นประสบการณ์ของลูกค้าที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ในที่นี้นะครับประสบการณ์ของลูกค้าสำคัญมากนะครับลูกค้านี่ก็สำคัญลูกค้าไม่แปลว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อ ผลิตภัณฑ์ของชีวาทัยลูกค้าก็อาจจะเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการในแต่ละแผนกนะครับอย่างเช่นถ้าเราเป็นแผนกบัญชีลูกค้าของเราก็อาจจะเป็นซัพพลายเออร์ที่มาวางบิลเป็นคนภายในที่มาเบิกเงินสดย่อยนะครับทุกคนที่เราให้บริการก็ล้วนแล้วแต่เป็น customer หรือว่าลูกค้าของเรานะครับฉะนั้นเราอยากจะให้องค์กรของเราทุกแผนกที่เจอกับลูกค้าของตนเองนะครับมีพัฒนาการให้บริการเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่ใช้บริการของเรานะครับรู้สึกถึงประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับนี่คือ Outstanding Customer Experience ครับข้อต่อมานะครับก็จะเป็น Excellent Product and Service Quality นะครับก็หมายถึงตัวคุณภาพสินค้าและการบริการที่ยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดที่ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเราใส่ใจทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดในการผลิตสินค้าและการให้บริการเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราแน่นอนลูกค้าของเราในที่นี้นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะลูกค้าที่มาซื้อสินค้าของชีวาทัย ภายในองค์กรของเราใครที่ใช้บริการในภายในของเราก็ควรจะได้รับ คุณภาพในการให้บริการที่ดีที่สุดนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็น multi skill professional นะครับก็แปลง่ายๆคือ ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้และทักษะรอบด้านนะครับข้อนี้สำคัญเพราะว่าในชีวาทัยเราเป็นบริษัทขนาดกลางนะครับเรามีทรัพยากรของบุคคลจำกัดเราต้องการทุกคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวของเรานะครับมีความรู้และมีทักษะรอบด้านอย่างเช่นนะครับ แผนกพัฒนาธุรกิจนะครับ BD นะครับ นอกจากที่รู้เรื่องของการซื้อที่ดินเรื่องการเจรจาเรื่องการออกแบบเขาก็ต้องรู้เรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของ ทักษะการตลาด การขายเพื่อที่จะเอาความรู้ทุกอย่างนะครับมารวมในการพัฒนาธุรกิจหรือการซื้อที่ดินของเขานะครับหากเรามีทักษะรอบด้านนะครับเราก็จะมีความรู้ทุกสิ่งอย่างที่จะทำให้เรามี skill และต่อไปนี้อาชีพการทำงานของเราก็จะก้าวหน้าได้นะครับ ครับข้อต่อไปนะครับจะเป็น sense of ownership นะครับแน่นอนถ้าเราจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวชีวาทัยอยากจะให้พนักงานทุกคนนะครับน้องๆทุกคนนะครับมีความรู้สึกที่เป็นเจ้าของร่วมของชีวาทัยในเมื่อเรามีความรู้สึกที่เราเป็นเจ้าของร่วมแล้ว เราก็จะสามารถที่จะทำงานสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วก็ร่วมกันทำให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ การที่อยู่ในชีวาทัยเราส่งเสริมให้ทุกคนมีความคิดที่ว่าตัวเองเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้า เราขายคอนโดเราขายบ้าน ทุกคนที่อยู่ในบริษัทเราหรือครอบครัวของเราก็ต้องสามารถที่จะขายคอนโดหรือขายบ้านได้ ไม่ว่าเป็นบัญชีเป็นแม่บ้าน เป็นก่อสร้าง เป็น after sale ทุกคนก็ต้องมีทักษะในการขายของ เพราะว่าบริษัทจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะขายของที่เป็นอาคารชุดหรือเป็นบ้าน ฉะนั้นถ้าเรามีความคิดที่ว่าเราเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้า เราก็ย่อมที่จะมี sense of ownership หรือว่าความรู้สึกที่มีเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทของเรานะครับ ข้อสุดท้ายครับ เป็น cordial and caring environment นะครับ ในครอบครัวชีวาทัย เราต้องการที่จะสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ทำงานที่ทุกคนจริงใจด้วยกัน ถ้าทุกคนที่มาทำงานด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วรักกันแล้ว เราก็เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะนำบริษัทสู่เป้าหมายที่เราตั้งด้วยกัน และสามารถที่จะ ไปถึงเป้าหมายของเราครับ